วันนี้เรามีน้องหมอกมาด้วยพี่เบิร์ดก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วง Q&A จริงๆข้อมูลตอนนี้เราก็ได้มาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน น้องหมอกมาเรียนอันเนี้ยแล้วตอนนี้ได้ offer ที่จะไปเรียนที่ปริญญาตรีที่อังกฤษแล้วใช่ไหม
ได้แล้วค่ะ
ตอนนี้ได้ที่ไหนพี่ลูกกอล์ฟถามได้ไหมครับ
มีได้มายื่นไป5ที่ใช่ไหมคะ ก็ได้5ที่ก็จะเป็น Coventry Brunel Hertfordshire BCU ค่ะ แล้วก็จำอีกที่หนึ่งไม่ได้ค่ะ
โอเค แต่ว่าเราได้ offer มา5ที่เลยใช่ไหมตอนเนี้ย
ค่ะ
โอเค ก็แสดงว่าน้องหมอกจะไปตอน Sep นี้แล้วสิพี่เบิร์ด
ใช่ค่ะ
ก่อนที่น้องหมอกจะมาเรียน Foundation ของที่ King Education อย่างเงี้ยน้องหมอกเรียนอะไรมาพี่ลูกกอล์ฟถามได้ไหม
สาธิตประสานมิตรค่ะ
โอเค แล้วก็จบม.6 ปกติใช่ไหมคะตอนนั้นน่ะ
ไม่จบค่ะ เพราะว่าจริงๆ หนูจะไปตั้งแต่ม.5 ใช่ไหมคะ แต่พอติดโควิดเนี่ยทำให้ต้องเรียนม.6 ต่อไป แล้วพอเรียนม.6 คอร์สเนี้ยค่ะ คอร์ส Foundation มันเริ่มตอนมกราแล้วพอหนูเรียนม.6 คือมันไม่จบม.6 อะค่ะ แบบเราต้องเลือกระหว่างเรียนจบม.6 หรือว่ามาเรียนคอร์ส Foundation แล้วหนูก็เลยเสี่ยงมาเรียนคอร์ส Foundation เลย เพราะถ้าเรียนจบม.6 มันจะจบช่วงเดือนที่ 3 ใช่ไหมคะ มันก็จะเรียนคอร์ส Foundation จะเรียนเกินไป 3 เดือนแล้ว ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ทันนะคะเลยต้องเลือกมาคอร์สนี้แทน
คือประเด็นหนึ่งที่อาจจะน่าสนใจคือจริงๆลักษณะการปิดภาคเรียนของไทยมันไม่ค่อยไปตรงกับ ที่อื่นเนาะพี่เบิร์ดเนาะ
ตรง มันจะ overlap กัน
เนาะเนาะ
มันจะ overlap กัน
อันนี้แผนดีๆ
ใช่
คราวนี้น้องหมอกนิดนึงค่ะ ตอนที่เรียน Foundation อันนี้พี่อยากรู้แบบในฐานะประสบการณ์ของผู้เรียนรู้สึกว่าเป็นยังไงคุณภาพดีไหมถ้าไม่ดีบอกเลยเพราะพี่เบิร์ดจะได้รับฟัง
ก็ค่อนข้างดีค่ะ เพราะว่าจริงๆ
พี่ปิดกล้องก่อนไหม
หนูรู้สึกว่าด้วยความที่ หนูเรียนโรงเรียนไทยมาก็ตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมคะ แล้วพอมาเรียนตรงเนี้ยค่อนข้างเห็นความแตกต่างชัดเจนระหว่าง Kings Foundation กับระบบของไทย เพราะว่าจะมีความเป็นระบบของต่างชาติมากขึ้น แล้วก็จะเข้าใจระบบวิธีการสอนของมหาลัยมากขึ้นนะคะเขาสอนค่อนข้างดี แล้วก็คุณครูตอนแรกคิดว่ากลัวกลัวด้วยความที่เราเป็นเด็กไทยใช่ไหมคะ กลัวไปเรียนแล้วมันจะแบบไม่ทันภาษาอังกฤษหรือเปล่า ครูเขาจะรอไหมเด็กคนอื่นจะมีความสามารถมากกว่าเรา แล้วเขาจะไม่รอเราหรือเปล่า แต่จริงๆคุณครูทุกคนค่อนข้างที่จะเหมือนแบบดูระดับของภาษาอังกฤษของทุกคนแล้วก็ไปพร้อมๆกันนะคะเขาจะไม่เหมือนแบบ go forward แต่เขาจะรอไปทุกคนให้แบบ move on ไปพร้อมๆกันก็เลย มีประโยชน์ตรงด้านนี้ของ King Foundation ที่ช่วยหนูได้เยอะมากเลยค่ะ
หมอกเนี่ยก่อนที่จะมาที่ Foundation อันเนี้ย ภาษาอังกฤษตอนสอบ IELTS ครั้งแรกเลยได้เท่าไหร่
เออยังไม่เคยสอบ IELTS ค่ะ
อืม
ค่ะแต่จริงๆ ตอนอยู่สาธิตเนี่ยอยู่เอกภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
โอเค
อ๋อน้องบอกมาสอบภาษาอังกฤษตรงกับอาจารย์ริชาร์ดใช่ไหม
ใช่ค่ะไปจะมีสัมภาษณ์แล้วก็จะมีสอบตอนที่สมัครเข้า Kings Foundation ค่ะ
อ่าโอเคนั่นหมายความว่าคนที่สอบอันนี้ก็คือสามารถสอบตรงได้เหมือนกันเหรอพี่เบิร์ดใช่ไหม
อืม ถูกต้องใช่ใช่ ก็จะมี process ของการสอบสี่ทักษะแต่ว่าจะจบด้วยการสัมภาษณ์สัมภาษณ์ก็คือเป็น speaking skills
อ่าคราวนี้มีอีกคนหนึ่งที่เป็นนักเรียนของเราเหมือนกันคืออลิสใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอลิสนี่เป็นมาเรียน Foundation เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอถามข้อมูลอลิสหน่อยตอนก่อนที่มาเรียน Foundation อลิสเรียนโรงเรียนอะไรมาคะ
หนูเรียนที่ Wellington Girls College ที่นิวซีแลนด์ค่ะ
โอ้คือเดี๋ยวนะคืออลิสเรียนนิวซีแลนด์แล้วทำไมถึงพี่ถามตรงๆทำไมถึงมีความจำเป็นต้องมาเรียน Foundation อีกคะ
คือตอนแรกหนู plan ว่าหนูจะจบ year 12 แล้วก็อาจจะไปต่อที่แคนาดาไม่ก็ US ค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเกิด สถานการณ์ในประเทศเขาด้วยมันก็ไม่สะดวกตรงนี้ค่ะ ก็ส่วนตัวหนูก็ไม่อยาก take year gap หรือว่ารอไปแบบ 6 เดือนเข้ามหาลัยใช่ป่ะคะ ก็เลยคุยกับทางเอเจนซี่แล้วเขาแนะนำคอร์สนี้มาค่ะ ก็เลยตกลงเรียนค่ะ
แล้ว happy ไหมตอนเรียนน่ะ
ก็ happy ค่ะ รู้สึกว่า relationship ในคลาสของเราค่อนข้างดี แล้วก็ครูก็ช่วยเหลือเราดีมากๆ เขาแบบว่าพยายามที่จะแบบว่า เหมือนกับว่า bring us up อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ช่วยให้เราแบบทันครูด้วยทันเพื่อนในห้องด้วย ไม่ใช่ว่าแบบคนนึงเข้าใจอีกคนนึงไม่เข้าใจอะไรเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างดีค่ะ
ซึ่งตอนนี้อลิสได้ offer เป็นของที่ไหนแล้วใช่ไหมคะอลิสตอนนี้ได้ offer ได้เป็นที่ไหนแชร์ได้ไหมคะ
ได้แล้วค่ะ ได้ค่ะ หนูได้มาสี่ที่ค่ะ ก็มี University of East Anglia ค่ะ แล้วก็ University of Northampton De Montfort ค่ะ แล้วก็ Manchester of Metropolitan ค่ะ
โอเคแล้วได้ตัดสินใจยังทั้งหมอกกับอลิสตอนนี้ได้ offer มาตั้งสี่ห้าที่อย่างเงี้ยได้ตัดสินใจไหม
ได้แล้วค่ะ
ตัดสินใจแล้วค่ะ
อันนี้พี่ว่าอันที่น่าจะมีประโยชน์คือน่าจะแชร์ในมุมที่ว่าเราเอาในเมื่อมันได้ offer มาหลายที่อย่างเงี้ยคุณเอาเกณฑ์อะไรมาปักหมุดว่าจะเอาที่เนี่ยอ่ะหมอกก่อนดีกว่า
ก็คือว่าการเลือกเมืองเนี่ยค่อนข้างสำคัญอย่างที่พี่ลูกกอล์ฟบอกใช่ไหมคะเพราะว่าบางคนจะมีความคิดไม่เหมือนกันตอนแรกหนูก็คิดเหมือนกันค่ะว่ามหาลัยอะไรก็ได้ขอได้ไปอังกฤษแต่พอมาคิดจริงๆแล้วเนี่ยก็เลยเลือก BCU ใช่ไหมคะที่เลือก BCU เนี่ยเพราะ BCU เป็นเมืองที่ใหญ่อันดับ2รองมาจากลอนดอนซึ่งเราอยู่ลอนดอนที่ตัดลอนดอนออกเพราะว่าค่าครองชีพค่อนข้างแพงก็เลยเลือกเมืองที่รองลงมาเป็นเมืองที่ใหญ่แล้วก็มีสิ่งต่างๆค่อนข้างคล้ายกับลอนดอนเลยคิดว่ามันไม่น่าจะแตกต่างกับตัวที่อยู่ในเมืองมากก็เลยเลือกเป็นเมืองนี้ค่ะแล้วก็ตัว BCU เนี่ยมี Green Screen ที่ใหญ่ที่สุดในมหาลัยอะค่ะของอังกฤษใช่ไหมคะและตัวหนูเนี่ยจะเข้า film making ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าเรามี facility ที่ดีของมหาลัยมันเป็นสิ่งที่แบบเด็กฟิล์มอยากจะได้อะค่ะก็เลยเลือกเป็นมหาลัยนี้
อือหือ อือหืออือหืออือหือ แล้วอลิสล่ะคะ
ของหนูตัดสินใจว่าจะไป University of East Anglia ค่ะก็
โอเค
จริงๆ ตอนแรกหนูก็ไม่แน่ใจว่าควรจะเลือกไปอันไหนตัดสินใจอยู่นานค่ะ แต่ว่าก็ลองปรึกษากับคนรอบข้างแล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าเนี่ยเราจะเลือกเมืองทั้งที่เราก็น่าจะดูเรื่องพวกแบบ crime rate security ต่างๆ ของเมืองไว้ไหมว่าเพราะเราจะต้องไปอยู่นานใช่ปะคะก็เลยลองหาดู search ข้อมูลค่ะ แล้วก็ได้เลือกเป็น University of East Anglia เพราะว่าเมืองของเขาcrime rate ค่อนข้างที่จะต่ำกว่าเมืองอื่น แล้วเราก็ชอบ atmosphere ของเมืองนั้นแล้วก็ environment ของเมืองค่ะคิดว่า
โอเค
เมืองเนี้ยค่ะ